สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ สิบสอง แล้ว เป็นการพบกันระหว่างรองจ่าฝูงนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รับการเยือนของไก่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับโดยคู่นี้จะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เที่ยงคืนครึ่งนะครับหรือตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ตารางอันดับคะแนนกันก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่สองนะครับแล้วก็สเปอร์นะครับอยู่ในอันดับที่ สิบนะครับห่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าคะแนนก็ไม่ได้ห่างกันมากสักเท่าไหร่ยังมีโอกาสไล่ตามกันทันนะครับมาเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับความไม่แพ้ที่ต่อกันในลีกสูงสุดนะครับเรียกได้ว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะครับในชีวิตการคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับแพ้ถึงสี่นัดติดต่อกันนะครับ แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคาราบาวคัพนะครับ สองหนึ่ง นะครับแพ้บอร์นมัธ สองหนึ่ง ในการบุกไปเยือนและไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแพ้ไปอีกสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไบรตันในการไปเยือนนะครับโอ้โหเป็นการแพ้สี่นัดติดถึงแม้จะเป็นเกมเยือนแต่มันก็ผิดปกตินะสำหรับทางแมนซิตี้นะครับนัดนี้เจอกับสเปอร์ในบ้านนะครับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็หวังที่จะแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับโดยแมตช์นะครับในก่อนหน้านี้นะครับเจอกับทางไบรตันเนี่ยนะครับก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยขึ้นนำไปก่อนนะนะครับจากเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็มาโดนสองประตูรวดจากเจาเปโดนะครับแล้วก็ ตอนนี้มีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับอยู่ถึงห้าคะแนนด้วยกันหลังจากผ่านไปสิบเอ็ดนัดนะครับหวังว่านัดนี้จะไม่แพ้เป็นนัดที่ห้าติดต่อกันนะนะครับแมนซิตี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติด้วยความหดหู่ใจนะครับเพราะว่ามีแพ้ไปแล้วใช่ไหมนะครับและเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวดีนะครับสำหรับทางแมนซิตี้เล็กน้อยนั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าตกลงที่จะขยายสัญญานะครับของเขาเนี่ยเอาไปอีกหนึ่งปีนะหลังที่จะจะหมดในฤดูกาลนี้ครับและมีนะครับข้อตกลงคือบวกอีกหนึ่งก็คือหนึ่งบวกหนึ่งนะครับก็ตีซะว่าถ้านะครับยังไงเนี่ยรับคุมทีมต่อก็จะ มีนะครับในการคุมทีมเพิ่มไปอีกเป็นสองปีด้วยกันนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับในนัดนี้นะครับก็ไม่สามารถลงได้นะก็จะมีแจ็คกิริชเควินเดอบรอยน์จอห์นสโตนอาคันยี่ฟิลโฟเดนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บมาก่อนหน้าถอนในเกมทีมชาตินะครับแต่ว่าสามารถที่จะลงฝึกซ้อมในสัปดาห์นี้ได้นะครับและจะได้รับการประเมินก่อนเกมแน่นอนนะครับร่วมกับรูเบนดิอาร์เจมี่โดกูนะฮะอาเกะมาติอาร์นูเยสด้วยนะครับส่วนออสการ์บ๊อบที่ขาหักอยู่โรดี้ยังคงเจ็บยาวนะครับสองคนนี้ลงไม่ได้แน่นอนนะครับ ไปกันที่ความพร้อมของทางฝั่งท็อตแนมสเปอร์กันบ้างนะครับโอ้โหคงไม่มีใครเดานะว่าสเปอร์เนี่ยจะแพ้กับอิปสวิชนะครับแพ้คาบ้านด้วยนะครับโดยอิปสวิชเนี่ยบุกมาลูบคมนะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับได้ประตูจากนะครับสโมดิกและเลียมดีแลบนะครับในส่วนของสเปอร์ได้ลูกปัจจัยมาจากนะครับริโก้เบนทันคูนะครับทำให้โอ้โหคือ ฟอร์มแบบนี้นะครับมันขึ้นขึ้นลงอีกแล้วสำหรับสเปอร์นะครับไม่แน่นอนสักทีเล่นดีนัดหนึ่งนะครับเล่นแย่อีกหนึ่งนัดนะครับเหมือนกับว่านะครับมันวนลูปเนาะนะครับในขณะที่นะครับทางอังเก้เนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็ได้แต่บอกว่าโอเคเราจะกลับไปแก้ไขไปปรับปรุงนะครับเคยพาสเปอร์บินสูงนะครับอยู่ถึงอันดับสองของตารางพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่มาตอนนี้เนี่ยนะครับบางนัดก็เล่นดีบางนัดก็เล่นแย่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับล่าสุดมีสิบหกแต้มอยู่อันดับสิบนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งและแพ้ห้าไปแล้วนะครับโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยเลือนลางนะครับได้ดีสุดคงจะลุ้น top four นั่นเองนะครับนักเตะที่นะครับลงเล่นไม่ได้ก็จะมีเรโก้เบทันกูนะครับที่โดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษแบนเจ็ดนัดจากการไปให้สัมภาษณ์นะครับเหมือนนะครับเหยียดทางเซงฮงมินนะครับแล้วก็น่าจะนะครับสเปอร์เนี่ยนะครับน่าจะยื่นอุทธรณ์นะเพราะว่าเขาน่าจะคุยกันในสโมสรแล้วไม่มีอะไรนะครับริชาร์ลิซอนกับวิลสันโอโดเบิร์ตนะครับต้องพักอาการบาดเจ็บเอร้อยหวายนะครับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนและคิเจเมโรนะครับยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับเอร้อยหวายเช่นกันนะครับ ไปดู head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมกันสักเล็กน้อยนะครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับทั้งหมด ในประวัติศาสตร์เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครั้งนะครับแมนซิตี้ชนะหกสิบแปดสเปอร์ชนะหกสิบเจ็ดเสมอกันไปสามสิบเจ็ดถือว่าสูสีกันนะครับสถิตินัดล่าสุดนะครับครับสเปอร์ชนะไป สองหนึ่ง นะครับแมนซิตี้เนี่ยชนะในบ้านสี่นัดรวดนะครับ แมนซิตี้ไม่แพ้ใครในบ้านมาสิบเอ็ดนัดนะครับสเปอร์แพ้ในการเป็นทีมเยือนสามนัดหลังสุดโอ้โหสถิตินี้นะครับน่ากลัวนะแมนซิตี้นะครับเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดยิงได้ทุกนัดเลยนะครับสเปอร์เล่นเป็นทีมเยือนห้านัดหลังสุดยิงไม่ได้หนึ่งนัดนะครับแมนซิตี้ยิงได้อย่างน้อยหนึ่งลูกในสิบสองนัดหลังสุดสเปอร์เสียประตูทุกนัดในห้านัดหลังสุดนะครับ สถิตินะครับของแมนซิตี้ในการเล่นในบ้านห้านัดหลังสุดนะครับอย่างที่บอกว่าชนะติดต่อกันมาสี่นัดแล้วก็มีพลาดไปเสมอนัดเดียวนะครับกับทางอาร์เซนอลส่วนสเปอร์เนี่ยเวลาเป็นทีมเยือนห้านัดหลังสุดเนี่ยนะครับก็แพ้รวดมาสามนัดแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะมาสองนัดเช่นกันนะครับค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับแมนซิตี้เวลาเล่นในบ้านนะครับจะอยู่ที่ สองจุดสี่ ประตูต่อนัดสเปอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อนัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นสถิติที่ดีกว่านะส่วนในส่วนของค่าเฉลี่ยการเสียประตูนะครับแมนซิตี้เวลาเล่นในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ประตูต่อนัดซึ่งฤดูกาลนี้ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับส่วนสเปอร์นะครับค่าเฉลี่ยในการเสียประตูเวลาเวลาไปทีมเยือนนะครับ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อนัดนะครับหลังจากจบแมตช์นี้นะครับทาง แมนซิตี้นะครับจะไปเล่นเกม ยู ซี แอล นะครับเปิดบ้านรับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมนะครับในช่วงกลางสัปดาห์ส่วนสเปอร์นะครับก็มีเกมนะครับยูโรปาลีกนะครับเปิดบ้านรับโรม่าด้วยนะครับโอ้โหมันทั้งสองทีมเลยนะนัดนี้นะครับเจอกันในลีกสุดมาแล้วยังต้องไปเล่น ยู ซี แอล อีกแหมต้องมาดูนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับแมนซิตี้ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับที่ตอนนี้เนี่ยลงนะครับไปให้กับแมนซิตี้นะครับทั้งหมด สิบหก นัดนะครับยิงไป สิบห้า ประตูทุกรายการรวมกันนะครับอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีนะครับแล้วก็ล่าสุดยิงไป สิบ ประตูจาก สอง นัดในให้กับทีมชาตินอร์เวย์ในช่วง เบรกทีมชาติด้วยนะครับโอ้โหฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะสำหรับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับไม่รู้ว่าจบฤดูกาลนี้จะยังอยู่กับแมนซิตี้ไหมเพราะว่าเขาคว้าแชมป์ทุกถ้วยกับทางแมนซิตี้ไปแล้วนั่นเองนะครับไปทางสเปอร์บ้างนะครับการเลือกนะครับโดมินิกโซลันกี้นะครับเข้ามาเป็นกองหน้าตัวเป้าถือว่าแก้ปัญหาถูกที่คันนะครับแต่ว่าสเปอร์ก็ยังมีปัญหาในเกมรับนะครับตอนนี้โซลันกี้นะครับลงเล่นสิบห้านัดทุกรายการยิงไปหกประตูกับสองแอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นดาวซัลโวประจำทีมตอนนี้นะครับอายุแค่ยี่สิบเจ็ดเคยเล่นมาทั้งเชลซีนะครับลิเวอร์พูลแล้วก็ล่าสุดนะครับดังกับบอร์นมัธอีกทีหนึ่งนะในส่วนของนะครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ทางแมนซิตี้กันก่อนกันละกันนะครับการที่นะครับกองหลังตัวหลักนะกลับมานะครับทั้งจอห์นสโตนนะครับมาริโอคันจีและลูเมดิอาร์ตนะครับทำให้หมดปัญหาในแนวรับตัวกลางนะครับทำในส่วนของเปโกดิล่าอาจจะเลือกใช้ระบบหลังสามหรือว่าหลังสองก็ได้หมดนะครับแบ็คขวาก็มีการแย่งตำแหน่งกันสนุกนะครับเรโกลูอิสดาวรุ่งนะครับก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีนะรวมถึงไคลวอลเกอร์ที่กลับมานะครับทำให้แนวรับนี่แข็งแกร่งนะครับแมนซิตี้ก็อยากชนะให้ได้เพื่อแนวนี้เพื่อไล่ตามจากฝูงลิเวอร์พูลนะครับซึ่งจะลงแข่งในวันถัดไปนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้เอเดอร์ซอนเหมือนเดิมนะครับกองหลังสี่คนใช้ไคลวอลเกอร์นะครับแบ็คขวานะเซนเตอร์ฮาฟจะใช้นะครับโมนูเอลอาคันยี่คู่กับจอห์นสโตนและใช้ยอสโกการิโอเป็นแบ็คซ้ายนะครับกลางรับสองคนนะครับอิลกายกูโดกันจะยืนคู่กับมาเตโอโคซิในขณะที่โรดี้เนี่ยไม่อยู่นะครับก็ใช้คู่นี้ไปก่อนนะกลางรุกสามคนนะครับใช้ซาวินโยนะครับตรงกลางเบเนโรซินวาแล้วก็ปีกซ้ายใช้ฟิลโฟเดนนะครับหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาเรนนั่นเองนะครับแหมสูตรนี้นะครับน่าสนใจนะครับต้องการสับแต้มในบ้านนะครับจะทำได้ไหมต้องมาดูนะครับฮาแลนด์จะยิงประตูนะครับที่สิบหกนะครับในฤดูกาลนี้ได้หรือเปล่านะครับไปกันทางฝั่งทีมเยือนนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างนะ อังเก้นะครับจะว่าไปก็เก้าอี้ร้อนพอสมควรเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้อีกติดต่อกันนะครับการมาเยือนแมนซิตี้เนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะสเปอร์ก็เคยชนะแมนซิตี้อยู่บ้างนะครับการหาขาดหายไปของมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับและคริสเตียโรเมโรอาจทำให้ราดูดากูชินและเบนเดวิสนะครับเป็นกองหลังตัวหลักนะครับในหัวใจในเกมรับในนัดนี้นะครับอาจจะมีโอกาสรั่วได้นะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นคู่กันสักเท่าไหร่นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูตัวจริงเกโมวิคาริโอนะครับกองหลังสี่คนทางขวาเป็นเปโดบาโรเซนเตอร์ฮาร์ฟราดูดากูชินกับเบนเดวีนะครับแล้วก็จะใช้เดซินี่อูโรกิเป็นแบ็กซ้ายนะครับตรงกลางสามคนนะครับเปเป้มาตาซานะครับกับอิบิซูมาจะเล่นเกมรับร่วมกันและใช้เดยันครูสกี้เป็นตัวทำเกมนะครับข้างหน้าสามคนนะขวาเป็นไบรอันจอห์นสันนะครับที่ยิงให้กับทางสเปอร์เยอะสุดนะตอนนี้นะครับตรงหน้าเป้าเป็นโดมินิกโซลันเก้ทางซ้ายใช้กัปตันทีมซองฮึงมินนั่นเองนะครับทัศนะในนี้นะครับมองว่าซิตี้เล่นในบ้านนะครับซิตี้ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องการจะแพ้อีกแล้วนะครับแพ้ในบ้านอีกเฮียเป๊ปน่าจะเครียดน่าดูนะน่าจะชนะนะครับและเอาคืนสเปอร์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ หากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์เลยทีเดียวนะครับ